อ่าตอนนี้มาอยู่บ้านพ่อเฒ่าเขยลาวพี่น้อง
ครัวในตำนานครับ
มาเบิ่งครัวในตำนาน โอ
พอดีพ่อ้เฒ่าแม่เฒ่าบ่อยู่
เออ
มีไผอยู่เพิ่นเพิ่นไปสวนนะครับ
ปกติเห็นแต่ในคลิปเขยลาวนะโอ้มาเห็นของจริงแล้วพี่น้องวันนี้
ครับ
เห็นจังซี่ผมผมรู้สึกยังบ่ฮะผมรู้สึกยังบ่ผมรู้สึกคิดถึงแต่น้อย
น้องปิ้น น้องปิ้นก็บ่มา ครับ อืม
พอบ้านผมก็ครัวแบบนี้
ผมเชื่ออยู่แล้วว่า
เออ
ลูกอีสานมาเห็นนี่ต้อง
แม่นแม่นนี่
ต้องมีความรู้สึกคือกันครับ
นี่ แม้แต่นี่
ครับ
ตู้กับข้าวนี่ก็
ครับ
เป็นแบบโบราณนี่สินะ
ครับ ผมเชื่อว่าผู้ใดเป็นลูกอีสานมาเห็นนี่ต้องต้องรู้สึกคือกันครับ
อืม คิงไฟคิงไฟคือกันนี่ นี่เนี่ยอันพวกตากอันเนื้อไฟเนี่ยตากปลาแห้งตากอย่างนี้จังซี่ล่ะมี
ครับ ครับ ครับ
มีหัวผักหอมผักแห้งมาหอยเนี่ยผักเทียมมาหอยเนี่ย
ครับ มันมันมีมนต์ขลังนะครับเนาะ
เออ แม่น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 
มันมันมามาปรุงแต่งบ่ได้เห็นไหมครับไอ้สังกะสี
แม่นแม่น
มันดำว่ามันต้องใส่กาลเวลา
ซึ่ง รุ่นใหม่บ่มีแล้ว
ครับ
ผมในท่านตอนหน่อยมัน
อันนี้อันนี้อยากมากเห็นไหมยี่ดิ
มีครัวแบบ โอ้ยเศร้าเศร้าเออบ่บ่
ลูกเคยเห็นบอก อนุรักษ์ไว้ให้แน่ซะนะ
เออเออเออ เอ๊ะมีไหปลาแดกไหปลาเดืองล่ะมื้อนี้มีเบิดเลยเนี่ย
ครับ เพิ่นก็อยากได้ครัวงามเนาะครับเนาะ
เออก็ธรรมดาละ
ปวกขึ้น
อืม
มันก็ตามกาลเวลาเนาะ
โอ้ ตามกาลเวลา
น้องปิ่นบ่มาครับ
อืม
มีไผอยู่ก็เลยต้อง
<laughs> มาบุกบ้านน้องปิ่นเด้อมื้อนี้
ได้ ได้เข้าครัวเองครับ ต้องได้เข้าครัวเองปกติเมียอยู่
อ่า
เมียจะเป็นคน ดังไฟครับเป็นคนเฮ็ดครับ
อ่า ใส่แต่เมีย
บ่ซั่นกับป้าป้าใบเพิ่นอยู่เพิ่นก็สิเฮ็ดครับ
ฮะ อ่า ใส่แต่เมียติเขาว่า
ครับ
<laughs> เคยเล่าอ่ะ
แต่ที่นี่ ป้าใบก็บ่อยู่
เออ
เมียก็บ่อยู่ต้องได้ดังไฟแล้วครับ
ต้องเด็ดเอง เอาเอาเอา เรียนเมนูยังบ่นี่เคยเล่ามื้อนี้เฮาเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิปิ้งหนูนี่ครับ
โอ้ที่เฮาไปตลาดมาเนาะ
หนูหวายครับหนูหวาย
อ๋อ
ปิ้งหนูปัดน้ำกับกิน
หนูไหว เอาเอา เมนูบ้านๆหนูนี่เคยกินอยู่แต่บ่เมนูหวายเคยกินหนูพุกหนูทองขาว
ต้องย่างเองนะ
อ๋อ เดี๋ยวจะเบิ่งขั้นตอน
เดี๋ยวว่าแกไปถาความตัวนี้
ต่อไปพี่น้อง แม่นบ่มีบ่ นี่บ่นี่บ่แม่น
อันนี้ก็ส้มนี่ก็อ้อยไฟนะ
ไม่ไป
อันนี้
ไม่สนนะ
ครับ ใส่มันไม่มันป่าแล้วครับอ้อย
นี่เด้นี่แม่นบ่นี่ว่าแม่นเยอะ
อ้อย
นึกว่าแม่น นี่มีดอ้าว
ปกติปกติมีมีแต่เมียเมียอยู่ครับ
มีแต่เมีย
ตื่นมากอะจะเห็นไฟเลยนะครับเพราะว่าแม่เฒ่าลูกหนึ่งเขาตั้งแต่
เออ เอา
ครับ ตีสามตีสี่ตีสี่
อืม
ผู้เฒ่าสิลูกเด็ก
แม่น
เขา
อยู่บ้าน
ตามจริงเขาต้องเคลียร์ออกข้างหลังก่อนเลย อ๋อ
ไม่เป็นหยัง แต่อยู่บ้านผมแต่น้อยบ่ได้ติดจังซี่นะสิยกขึ้นมานะคิงไฟนะยกขึ้นมาสูงทางบนก็เป็นดินเป็นหยังก็จังนั้น
ครับ
บ่บ่มีจังซี่ดอกเอาแค่เหล็กเออหยังก็ก้อนเสาสามก้อนน่ะบ่แม่นจังซี่นะ
ครับเอาก้อนหินว่าง
อ่าก้อนหินว่างน่ะสามก้อนสามก้อนเสา
สามก้อนเสา อันนี้อันนี้ผมมีผู้ดังไม่ทาครับ ต้องได้ดังเองแล้วครับ
เมียบ่มา
ครับ
ไม่ยากดอกเฮา
ครับ
ลูกอีสานนี่ล่ะ ก่อไฟเป็นเรื่องจิบใจ ลูกเสือก็ผ่านมาแล้วเอ้า
อันนี้ มันใส่ไม้นี่ละเอาไว้
แม่นบ่
แต่ว่าบ่ได้ใส่ถ่านนะครับ
แม่นบ่ฟืนนี่ใช่บัดนี้
หลัวครับเพิ่นใส่หลัวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาอยู่พุ่นครับ
หลัว หลัวคือฟืนอืม
ฟืนนี่แหละครับ ปลาร้า
แม่นตัวนี้บ่ไม้ที่เป็น เสือก
ครับ
ไม้ คือไม้สนไม้หยังที่มันติดไฟเลย ยาบ้านเฮาก็ใส่ยาง ยางรถมอไซค์
ยางมันถ้าเราจะมาปิ้งยางมันมัน
จักรยาน มันมันขิว
มันติดอยู่ครับ
บ่
เอาขิวนะครับเราต้องเอา เอาไม้มาใส่กระดาษ
อันนี้ก็ดีเด้
ชู่ใส่น้ำมัน
อยู่บ้านนาละเก้าสิบแปด น้ำ
บักปาล์ม
น้ำมันที่เราใส่แล้ว
ครับ
เราทอนไว้ทอนไว้ยามนั้นก็เอาไม้จังซี่ล่ะจุ่มจุ่มก็ติดคือกัน
ครับ บักปาล์มบ่บักปาล์มกับมักกัน
โอ้หลายอย่างหลาย
ขี้ซี่
โอ้ได้เบิดล่ะแต่มันหายากที่สิบ้านเฮา
ขี้ตะบองเนาะ
ขี้กระบองบ่มีละบ้านเฮา
นี่ครับติดง่ายอยู่ครับนี่
อืม
นี่
อืม แต่คันเป็นไม้สนมันสิลุกเลยนะมันมีมัน
ต้องได้ซอยเจ้าของแล้วครับ
เอาทำไป เดี๋ยวเขาจังสิว่าแต่เก่าละใส่แต่เมียเพราะว่า
ครับ
<laughs> เดี๋ยวน้องปิ่นมาเห็นก็สิสมน้ำหน้าเด้ <laughs> โอเค นี่ก็สภาพ ห้องครัวบ้าน น้องปิ่นครับ พ่อเฒ่าเคยเล่าโอ้ เดี๋ยวจะมาเอา ฟืน เชื้อเพลิงครับเพิ่นใส่ ฟืนในการดังไฟพี่น้อง มื้อนี้บ่มีผู้อยู่บ้าน พอดีมากับเคยเล่า สองคน เคยเล่าสิปิ้งหนู อาหารเช้า อืม เชื้อเพลิงอย่างดีจากธรรมชาติ อ่านี่เด้อหลัวเด้อ ควันไฟจังซี่ก็ได้ฟิวหนึงแหละพี่น้องนี่โอ้โห ธรรมชาติ ชีวิตแบบบ้านๆอีสานเฮานี่ครับ เตาฟืนเตา รั้วแล้ว เดี๋ยวรอจักหน่อย <coughs> เห็นเป็นทานแล้วจังสิ ปิ้งหนูเคยเราสิดำเนินการ อ่ามาเบิ่งการ ปรุงหนูเฮาบัดนี้พี่น้อง
ครับ
ใส่ยังไงเนาะเคยเรา
ใส่
กระเทียมเกลือ
กระเทียมเกลือครับ รสดี
เห็นบ่
รสดีครับ
มันน้ำตาลตัว
รสดีครับ
เอาดีนะอ่า อืม ซอส ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวใส่ไปแล้วครับอ่าอีกหน่อยใส่
อ่าเอา ที่จริงสมัยก่อนเนี่ยใส่แต่เกลือก็พอแล้ว
ครับ
เนาะสมัยก่อนปิ้งเกลือซื่อๆก็แซ่บนะ
ใส่โยโมโตะอีกบ่ครับ
ใส่ไป <laughs> เนี่ยน้ำที่แซ่บไป
อืม
เอาละตอนนี้แซ่บแล้วสุดยอดแล้ว เกลืออยู่ข้างล่างเกลือไว้ข้างล่าง
ครับ ดี
คลุกประมาณนี้ ไม่ไหว โอ้เพิ่งเคยเห็นนี่ไหวมาห้องนี้บ่
โอ้ยากครับหากินยากอยู่นะครับ
แม่น ยากอยู่บ่
ก็เจ้าได้ก็เจ้าก็ลาบนะครับส่วนไร
อืม
ลาบลงไว้นะครับ
ถ้าชีวิตเป็นหนูสองเท้าหนูพุกทำเนี่ย
ครับ
ตอนที่เห็น
ลาบกระแซบครับเนี่ย
อืม
แต่ว่าคันปิ้งบ่มันสู่หนูพุกครับ
หนูพุกอืม
หนูพุกสิปิ้งแซ่บกว่า ปิ้งมันจะเป็นแห้งๆจะบ่ค่อยมันครับ
อ่า อืม เดี๋ยวสี่ห้า กินข้าวเช้าเมนูปิ้งหนูหวายอยู่
คือ คือทอดเมีย
ครัว บ้านพ่อเฒ่าเคยเล่า
คือทอดเมียคือทอดเมียแห้งกับตอนนี้นะครับ
แม่นบ่ <laughs>
ตอนหิวเขาเลยนะ
ปกติมีแต่เมียเฮ็ด <laughs>
<laughs>
เอาลองกินเบิ่งเอาเด้อ เคยเล่าคืนฮอดเมียฮอดเมียตอนนี้
คือทอดทุกตอนแต่ว่าพิเศษตอนนี้
พิเศษตอนนี้ เดี๋ยวตอนย่างมันไก่สุกจังมาเบิ่งอีกพี่น้อง อ่าปิ้งหนูเฮากับมักเรียบร้อยก็ใส่หีบมา อยากใส่ทานครับ แต่ก็ต้องใส่เวลาจักหน่อยเพราะว่ามันบ่คือปลาเนาะหนูก็ต้องอืมใจเย็นๆจังสิแซ่บพี่น้อง
เย็นจังน้อยครับ ใจเย็นจังน้อยครับ ปีกเปล่ามันใหม่
แม่นแม่นปิ้งหนู
แซ่บ
เอา ไก่สุกจังเบิ่งพี่น้องอ่า เอามาเบิ่งปิ้งหนูเฮาบัดนี้ปิ้งไปสักระยะแล้วพี่น้อง
โอ้
เป็นไดเคยเล่า
หอมนะครับ
ใส่ได้หรือบ่ เออได้กินหอมบ่
หอมละแห้งแล้วครับจริงๆได้แล้วนะครับเนี่ย
แหมเลยพุ่นน่ะพี่น้องป๊าดปิ้งหนูวายอยู่เมืองลาวพี่น้อง
ครับ
อยู่ครัวบ้านน้องปิ้นนี่ล่ะนี่
มันมันก็จะบ่มันปานใดครับ
อืม
บ่คือหนูพุกเลยครับ
พวกกันไปก้อยสับงวงสิแซ่บอยู่เด้เฮ็ดเกลือ
จริงๆหนูหวายอยู่พี่เพิ่น เพิ่นนิยมไปลาบ
เฮ็ดหยังกิน อืม
ครับปิ้งกินกับมีบ้างแต่ว่ามันสิบ่มันคือหนูพุก
อืม อืม ผมว่าก้อยคือก้อยแล่นก้อยกระป๋อมก็สิแซ่บอยู่เด้
ครับ
เนาะ ไปเดี๋ยวไปกินข้าวกัน
แต่ว่าช่วงนี้อยู่ในภูเขาครับ
อืม
ได้แล้วครับสุกละ
ไป กินกันบัดนี้ กินข้าวสายๆอยู่บ้าน
ครับ ครับ
พ่อเฒ่าเคยเล่านี่นี่
ปิ้งหนูครับกับส้มผัก
ปิ้งหนู เอาเอานี่ละกินนี่ละเอาครัวบ้านๆในห้องนี่ละ
อันนี้นะครับนะ นั่งแป้นแล้วนะครับนะ
วางแผนเลยเอา สบายอยู่แล้วไม่มีปัญหา
สองคน
สองคน นะไปเบิ่งติบข้าวเฮาบัดนี้พี่บ่แม่นบ่ติบข้าวนี่บ่
ครับ
เออแม่นโอ้ผู้ใดหนึ่งไว้ถ่าเนาะ
ลุงท่องหนุ่มเศร้า
<laughs> ติ
เอาไปกันนะต้องกลับมาอีกแล้ว
เอา สมผักเขาเด้
ครับ ผมแกล้งนะ
อยู่ไสสมผัก
นี่ครับโกไปนี่ครับ
ฮะ
โกไปจานครับ
อ๋อเปิดละ สมผักใส่อันขาจักบ่นี่คือเห็นเป็นคือไข่ นี่หรือหยัง เป็นขาจักบ่แซ่บได้แบบนี้
หนัง
เอานางติ คันอยู่แถวอันพ้นยาค่ำก็สิเอาขาจักหัวคุณนะแซ่บ
ครับ ไม่เหีบก็ไม่เหีบบ้านเฮาเนี่ย
อ๋อ
หอมครับ
แบบบ้านๆเลยพี่น้องมา กินน้ำกันครับ โอ้เห็นแล้วคิดถึงสมัยเป็นเด็กน้อยเลยพี่น้อง กินเนี่ยนี่ ผมบ่ได้กินโดดนี้เลยหนูนี่
ครับ
บ่ต่ำกว่ายี่สิบปี
หนูซุ่มนี่กินหากินยากครับมันอยู่น้ำ
อืม แม่นบ่
อยู่น้ำพุน้ำปลากับหนูหวายเนี่ย
อืม
ผู้เฒ่าเนี่ยรู้จักดีครับเนี่ย
มา แม่นๆอ่ะพี่น้องกินข้าวเช้า
นะครับ
สบายๆเลยครับ
สองเมนูปิ้งหนูกับส้มผักครับง่ายๆครับ <laughs>
สองเมนู อืม ครับ